สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Singha Channel มาต่อกันที่ EP 2 Part ที่ 2 เรามาดูกันซิว่ารถขุดในประเทศไทย มีรุ่นไหนที่น่าสนใจบ้างกับ 5 สุดยอดรถขุด แบรนด์ที่น่าสนใจที่สุดของประเทศไทย EP 2 Part ที่ 2 จอห์นเดีย บริษัทน้องใหม่ แบรนด์จากอเมริกา เพิ่งมาทำตลาดในไทยได้ไม่นาน ขอแนะนำ John Deere E210 LC ขนาด 22 ตัน เครื่องยนต์ดีเซลจากจอห์นเดียร์ 4 สูบ 157 แรงม้า ที่ 2,000 รอบต่อนาที ขุดได้ลึกสูงสุด 6.7 เมตร บุ้งกีขนาด 0.9 ลูกบาศก์เมตร ปั๊ม K3V โรลเลอร์ 8 ตัว รองรับการกระดก เฟรม bi-track กว้าง 80 เซน อัตรากินน้ำมัน 15 ลิตรต่อชั่วโมง ราคา 4,200,000 บาท พิเศษ ลดราคาเหลือ 3,500,000 บาท เคส แบรนด์จากอเมริกา ปัจจุบันร่วมทุนกับ New Holland ขอแนะนำรุ่น CX210C น้ำหนัก 21.5 ตัน ระบบควบคุมไฮดรอลิกขั้นสูง ใช้เครื่องยนต์ดีเซลจาก Isuzu AR4SK1X 4 สูบเทอร์โบ 117 แรงม้า ที่ 2,000 รอบต่อนาที ตัวเดียวกันกับ Sumitomo อะไหล่หาไม่ยากแน่นอน โรลเลอร์ 7 ลูก แคเรีย 2 ลูก บุ้งกีขนาด 0.9 คิว ราคาประมาณ 4,200,000 บาท สนใจติดต่อบริษัท AVN Motor Work จำกัด ตัวแทนจำหน่ายเคสอย่างเป็นทางการในประเทศไทย หรือ ID Line @CaseThailand XCMG ผู้ผลิตเครื่องจักรงานก่อสร้างชั้นนำระดับโลกจากจีน โดยบริษัทไชน่าแมชชีนประเทศไทยจำกัด และบริษัท OCR จำกัด บางละมุงชลบุรี ขอแนะนำ XCMG XE215C ขนาด 21.7 ตัน เครื่องยนต์จาก Isuzu 6 สูบเทอร์โบ Direct Injection ให้กำลัง 173 แรงม้า ที่ 2,100 รอบต่อนาที ปั๊มไฮดรอลิก K3V จากคาวาซากิ ให้แรงขุดสูงที่บุ้งกี 149 กิโลนิวตัน ถังน้ำมันจุ 400 ลิตร พร้อมปั๊มดูดน้ำมันอัตโนมัติ ขุดได้ลึกสูงสุด 6.6 เมตร ขุดได้ไกลสุด 9 เมตร ความจุบุ้งกี 1 ลูกบาศก์เมตร พร้อมสายไฮดรอลิกต่ออุปกรณ์เสริม พร้อมใช้งานทันที ระบบขับเคลื่อนโรลเลอร์ 7 ลูก แคเรีย 2 ลูก บายแทร็กขนาด 80 เซน ราคาประมาณ 3,600,000 บาท ซันวาด รถขุดจากประเทศจีน น้องใหม่มาแรง ดูไกลๆนึกว่าโคเบลโก ราคาโดนใจมากๆ ที่ 3,400,000 บาท ขอแนะนำรุ่นยอดนิยม SWE 210E ขนาด 21 ตัน เครื่องยนต์ดีเซลจาก Isuzu 6BG1 170 แรงม้า ที่ 2,100 รอบต่อนาที ปั๊มไฮดรอลิกคาวาซากิ K3V แข็งแกร่งกว่า ด้วยโรลเลอร์ 8 ลูก รุ่นยอดนิยม กินน้ำมัน 16-19 ลิตรต่อชั่วโมง ไบแทร็กกว้าง รับน้ำหนักได้ดี ใช้ตัวเดียวกันกับ Cat 320B ราคาสุดพิเศษ 3,400,000 บาท สนใจติดต่อ บริษัท Sunrise Machinery หรือบริษัทมหาชัย Machinery 034 441 774 ฮุนได ไอ้หนุ่มเมืองกิมจิ ขอแนะนำ New Hyundai HX 210S ขนาด 20.8 ตัน โฉมใหม่ล่าสุด ดูไกลๆนึกว่า Volvo เครื่องยนต์ 5.9 ลิตร ให้กำลัง 148 แรงม้า ที่ 2,000 รอบต่อนาที บุ้งกี่ขนาดใหญ่ 1 ลูกบาศก์เมตร ห้องโดยสารมีเครื่องปรับอากาศ เย็นสบายแน่นอน ปั๊มจากคาวาซากิ ตัวเดินจากฮุนได ราคาซื้อสด 3 ล้านกลางๆ ไปคุยราคากับเขาก่อนได้ ถ้าผ่อนรวมดอกเบี้ยก็ 4 ล้านต้นๆ สนใจติดต่อ บมจ. AVN Motorwork หรือบริษัท KCC Machinery 0855 144 565 ในช่วงนานาสาระ ปั๊มไฮดรอลิกแบบลูกสูบ มันคืออะไร ทำงานได้อย่างไร ถ้าอยากทราบแล้ว ไปชมกันเลยครับ ปั๊มแบบลูกสูบ หรือ piston pump เป็นปั๊มที่ได้รับความนิยมมาก เนื่องจากมีความทนทานสูง มีอัตราการไหลให้เลือก มีความประหยัดพลังงาน เมื่อเทียบกับ fixed pump ทั่วไป ปรับเปลี่ยนความเอียงของแผ่น swash plate และมีผลในทันที และเมื่อไม่มีการทำงานของปั๊ม สามารถหยุดการจ่ายน้ำมันได้ทันที เหมาะกับการที่ต้องการแรงดันสูง ปรับจำนวนน้ำมันที่อยู่ในปั๊มได้ โดยการหมุนชาร์ปที่มีแผ่น swash plate ทำให้เกิดการเปลี่ยนมุมของแผ่น swash plate ไปดันลูกสูบ ปั๊มลูกสูบแบ่งเป็น2ประเภท 1. Axial Piston Pump ปั๊มลูกสูบแบบหมุนตามแนวแกน มีจำนวนของลูกสูบอยู่ในแนวนอน ที่ติดอยู่กับบล็อกทรงกระบอก ซึ่งเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียว กับแกนหมุนของบล็อกความดัน และวงจรควบคุมการไหล เป็นปั๊มที่ออกแบบได้เรียบง่าย ไม่ซับซ้อนมาก 2. Radial Piston Pump ปั๊มลูกสูบแบบหมุนตามแนวรัศมี มีการจัดองค์ประกอบบล็อกทรงกระบอก โดยรอบในแนวรัศมีเหมือนซี่ล้อเพลาขับเคลื่อน เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวในวันนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ถึง 6,000 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
1, 2, 3, go. Gatara ka.